这荔枝
ถนนสายลิ้นจี่ ซีรีส์ย้อนยุคของจีนที่กำลังมาแรงในขณะนี้ ทำให้ลิ้นจี่กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง
那荔枝和百姓。
ถนนสายลิ้นจี่ ดัดแปลงมาจากนวนิยายจีน เป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่รัฐที่ได้รับมอบหมายภารกิจขนส่งลิ้นจี่สดจากทางตอนใต้ของจีน ไปยังพระราชวังในนครฉางอาน ระยะทางกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ให้ทันวันคล้ายวันเกิดของพระสนมหยาง ซีรีส์เรื่องนี้ครองใจผู้ชมด้วยการผสานเรื่องราวในประวัติศาสตร์และอารมณ์ขัน พร้อมทั้งช่วยปลุกกระแสความนิยมลิ้นจี่ในหน้าร้อนนี้ เมืองเหมาหมิง มณฑลกวางตุ้ง เป็นแหล่งปลูกลิ้นจี่อันดับต้นๆของโลก โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวธีมลิ้นจี่ได้รับกระแสตอบรับดีเยี่ยม
游客招来量呢，与呃今年的荔枝成熟季节。
รองผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเมืองเหมาหมิงกล่าวว่า ฤดูลิ้นจี่ปีนี้คาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน พื้นที่ริมทางด่วนถูกตกแต่งในธีมลิ้นจี่ นักเดินทางสามารถจิบกาแฟลิ้นจี่ ส่งโปสการ์ด และเลือกซื้อของที่ระลึกในธีมลิ้นจี่ ถือเป็นการมอบประสบการณ์ที่น่าจดจำ ลิ้นจี่มีถิ่นกำเนิดในจีนตอนใต้ มีรสชาติหวานละมุน กลิ่นหอมแบบดอกไม้และเนื้อฉ่ำ อุดมด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ และคุณสมบัติในการให้ความชุ่มชื้นแก่ร่างกาย เหมาะสำหรับคลายร้อนในช่วงหน้าร้อนเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่เขตปกครองตนเองกวางสีจ้วง ฤดูเก็บเกี่ยวลิ้นจี่เป็นไปอย่างคึกคัก ลิ้นจี่พันธุ์เฟยจื่อเซี่ยวกำลังถูกเก็บเกี่ยวช่วงสุดท้าย ขณะที่พันธุ์ยอดนิยมอย่างกุ้ยเว่ยกำลังจะออกสู่ตลาด
啊，我们现在平均每天入货的妃子笑接近十万件。呃，现在我们电商每天的送货量在一万件到两万件是。
ผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีของบริษัทการเกษตรหลิงซานกล่าวว่า บริษัทรวบรวมลิ้นจี่ได้ถึง ห้าหมื่น กิโลกรัมต่อวัน คำสั่งซื้อผ่านทางช่องทางอีคอมเมิร์ซมีตั้งแต่หมื่นถึงสองหมื่นแพ็คต่อวัน ลิ้นจี่ยังกลายเป็นวัตถุดิบดาวเด่นในเครื่องดื่มยอดฮิตประจำหน้าร้อนนี้
前就是我对那种果汁的印象就是
ลูกค้ากล่าวว่า น้ำลิ้นจี่หวานฉ่ำสดชื่นมากเหมือนกับได้ทานลิ้นจี่สดๆนอกจากนี้ร้านขนมร้านกาแฟ
说，榨的还是永远没有那种现成的那种好，就是一整个那种那种。但是这个我喝到这个感觉就是跟那种现吃现剥那种没什么感觉，就是喝到口上那种口感，
ก็ยังมีเมนูลิ้นจี่อย่างเค้กลิ้นจี่ กาแฟลาเต้ลิ้นจี่อเมริกาโน่ลิ้นจี่ด้วย
感觉就是像咬一整个荔枝那种爆浆那种感觉。